มาเดินระวังด้วยครับ
แล้วขนหมี
หืม
เอ้ยขนหมีอ่ะ
คุณมีไหน
ไอ้ขนหมีอ่ะ
อ๋อยังอยู่
มันเป็นไงบ้างขนหมี
มันก็สบายดีตอนนี้จะถึงยังเนี่ย
ถึงแล้วอุ๊ย
ใกล้เหรอข้างหน้า อ่ะมาดู
ตอนนี้เราไปดูเป็ดกันครับ ผลงานนี้จะได้กี่แต้ม ตอนนี้มาถึงงานกันนี่ยังไง พูดจีบอะ
อ่ะไปดูอันต่อไป
โอเค
อ่ะจุดที่สอง
จุดที่สอง
เป็นไงอันนี้
โอเค
เหมือนมีดึง เหมือนไม่ดึงนะครับ กระเป๋า โอ้ ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นปลา อ่ะ ใส่เหยื่อต่อ
โอ้ ว่ามันหมดแล้วพอ
อ่ะ
โอเคจุดต่อไป
กลับไป จุดที่สาม
หาสักแหลกสุด
ไม่มีอะไร
พิว พิว พ่อเกินแล้ว
อ่ะกดปั๊บเลย
ปั๊บนี่เหรอ
เออ มันดูอันอื่น
นี่เหรอใช่ไหม เนี่ยมันใช่ไหมพ่อ
ใช่สีแดงเออ จุดต่อไป อ่ะมีผลงานไหมเนี่ยโอ้โหเบามาก เบามากเลย ยังไม่มีแต้มนะครับ ใส่เหยื่อทิ้งไป ยังไม่มีผลงานครับอันนี้ น่าจะฝนตกเมื่อคืน ปลาเลยไม่เข้าเลย ปกติจะมากินนะ อ่ะไป อ่ะ อันนี้มีตึงนะครับ น่าจะมีผลงาน โอ้โหเบามาก แต่ฝนตกหนัก ไว้ที่เดิม ไป ตรงนี้ มาดูตรงนี้ โอ้โหเหมือนเดิมเลย น่าจะฝนตกเมื่อคืน ไม่ทำงานเลย อ่ะ จุดถัดไปนะ อันนี้เบ็ดโฟม เบ็ดโฟมโอ้มีตึงครับ
ได้ไหมได้ไหม โอ้ยอย่าเรียนเป็นเป็นกระเบิดใช้
โอ้โห ไม่รู้ตัวอะไร น่าจะมีแต้มแต่ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นปลาดุก
กระภาพเปล่า
น่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่า
กระภาพใช่ไหม กระภาพใช่ไหมพ่อ
ไม่ ไม่แน่ใจนะ ดูก่อนลากเข้าไปข้างใต้ ดินอยู่ ตัวอะไรไม่รู้ อ๋อ เห็นตัวแล้วครับ หนึ่งแต้ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าได้สภาพ
พันกันเลย
กระเป๋าก็ได้สภาพ
ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
โอ้ โอ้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 จักรยาน
โอ้ไซส์สวยครับ
อู้ปัดบท
ไซส์สวยงาม โอ้
อุ้ยสับประหลาดแต่สับประหลาด สับประหลาด อุ้ยแต่สับประหลาดทอดแต่สับประหลาดทอด สับประหลาดแก้ว
หนึ่งแต้มครับเป็นปลาไหล ยังเป็นอยู่นะครับ นะขอเก็บก่อนนะครับ
พ่อปลาขึ้นเยอะมากปล่อยเนี่ย
เออเดี๋ยวก่อน
มาจับไหมพ่อ
อืม
มาไหม
นี่แม่
บ่อบ่อเนี้ยปลาเยอะมาก เอาไหมพ่อบ่อนี้ปลาเยอะ
เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับ โหดึงดึงอันนี้ดึงครับ
ไปเจอ
จะมีแต้มด้วยครับผลงาน โอ้โหมีดึง โอ้โหออกมาแล้วครับ โอ้โห ปลาถุง อืมไม่เป็นไร โอเค ดึงโฟมขาดเลยอะไรวะ โอ้
ตะภาพ
เออดึงโฟมขาดเลย
เต่าเออตะภาพ
ดึงโฟมขาดเลย โอ้
แบตเหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อดอีกแล้ว ดึงโฟมขาดเลย เนี่ยวันนี้ได้ ผลงานนะหนึ่ง ตัวคือปลาอะไร
ปลาใหญ่
ปลาไหลหนึ่งตัว
ใช่
เดี๋ยวเป็นไซส์ดีเลยนะครับ
ยาวมาก
ใช้ได้ตัวใหญ่ใช้ได้โอเคครับ